สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ วันนี้ค่ะก็พาพี่น้องอยู่ที่ หน้าคอกวัวนะคะ ประเด็นที่เก๋จะมาฝากวันนี้ค่ะ ก็คือการกำจัดยุงให้วัวค่ะพี่น้อง หลังจากที่เรากางมุ้งนะคะกางมุ้งให้วัวไป ไม่ว่าจะเป็นป้องกันยุงหรือว่าป้องกันแมลงดูดเลือด หลายๆชนิดนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือยังมียุงนะคะเล็ดลอดเข้าไป ตั้งแต่โรคระบาดมาลำปีมา เราก็กางมุ้งมันก็หลายเดือนแล้วค่ะมันก็จะมีรอยรั่วนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ อาจจะมีรอยรั่ว แบบนี้นะคะรอยขาด อาจจะโดน อะไรเกี่ยวเวลาเรา เปิดเข้าเปิดออกนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นรอยรั่วบริเวณขอบสังกะสีแบบนี้ค่ะ คือเรา ยิงทับ ตาข่ายทับสังกะสีแล้วทีนี้เวลาเราขับเคลื่อน เคลื่อนผ้าตรงนี้มันอาจจะ โดนขีดข่วนขาดแล้วยุงก็อาจจะเข้ามาได้ประมาณนี้นะคะเพราะว่าระยะเวลาการใช้งานมันก็ นานแล้วนะคะอย่างเช่นมีรูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็อาจจะมียุงนะคะเข้ามา ทีนี้ ปัญหาก็คือยุงเข้าไปข้างในเยอะนะคะ ซึ่งเมื่อคืนมีพายุลมพัดทำให้ประตูตรงนี้ของเก๋มันมันเปิดนะคะแล้วก็มี หมาที่บ้านก็ กลัวประทีปนะคะก็เลย มาหลบซ่อนอยู่กับน้องวัวนะคะก็ เข้ามาในคอก เปิดประตูไว้แบบนี้ค่ะทำให้ยุงเยอะมากค่ะพี่น้องคะ วันนี้เก๋ก็เลยจัดการนะคะ กำจัดยุงพี่น้องมาดูค่ะ ตายเรียบเลยนะคะ นี่ ยุงอย่างเยอะเลยค่ะ อันนี้ที่พี่น้องเห็นเป็นดำๆนี่คือเก๋ได้กำจัดออกไปแล้วนะคะ นี่ ตายเรียบนะคะอย่างเยอะเข้ามาอย่างเยอะค่ะ นี่จ้ะ อันนี้ตายเรียบเดี๋ยวจะดูนะคะว่าตายจริงไหมหยิบมาดู เผื่อมันดิ้นเด็กๆอยู่ ไม่ดิ้นแล้วค่ะพี่น้องมันตายเรียบเลย มันไม่ดิ้นค่ะ มันตายจริงๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกสูตรนะคะพี่น้องคะ ว่าเราเราจัดการยังไงนะคะ ตายจริงๆค่ะเดี๋ยวตอนเช้าจะพามาดูอีกทีนึงว่า ไอ้คราบยุงตรงนี้มันจะยังเหลือไหมหรือว่ามันแค่สลบ หรือว่ามันมันตายจริงๆค่ะเพราะว่าตัวนี้ ยังเปียกๆอยู่ในขณะที่เก๋ถ่ายทำอยู่ตอนนี้คือมันยัง น้ำยายังเปียกอยู่นะคะ มันอาจจะสลบหรือว่ามันอาจจะเปียกน้ำ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกว่าตอนเช้า มันจะยังคงติด ตาข่ายแบบนี้ไหมถ้ายังติดอยู่นั่นคือ มันตายจริงนะคะ อ่ะโอเคค่ะพี่น้องเราก็ จะไปดูวิธีการกำจัดเลยนะคะว่าเรากำจัดยังไงค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราในวันนี้ค่ะก็จะมีช้อนนะคะ ผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะตัวนี้เป็นน้ำยาซันไลนะคะ ก็ จะใช้แค่นี้ค่ะ สำหรับการตวงค่ะก็ จะเป็น น้ำยาล้างจานสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะน้ำยาล้างจานนี้จะเป็นตัวทำให้เหนียว ทำให้อ่า มันหนืดนะคะ เป็นตัว เกาะนะคะเกาะ ปีกแมลงนะคะ หรือปีกยุงค่ะพี่น้อง ตามด้วย ผงซักฟอกค่ะตัวนี้จะทำให้เกิดความร้อนนะคะสังเกตดูว่ามือของเราเวลาซักผ้ามันจะแสบร้อนนะคะ ก็ตามไปด้วย น้ำค่ะน้ำเปล่าสิบห้าลิตรค่ะ โดยประมาณนะคะพี่น้องค่ะ ผสมลงไปเลยค่ะ สิบห้าลิตรค่ะอันนี้ถัง ตัวนี้ถังยี่สิบลิตรนะคะอันนี้โดยประมาณนะคะ ปิดฝาค่ะเขย่าเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ สะพายไปที่คอกวัวฉีดพ่นได้เลยค่ะ นี่นะคะ ฉีดพ่นวิธีการฉีดพ่นก็เราจะฉีดทั้งด้านนอกและด้านในนะคะบริเวณที่มียุงเกาะอยู่ค่ะ ยุงเกาะตรงไหนเราไปฉีดพ่นตรงตัวยุงเลยนะคะ ทั้งข้างนอกและข้างในค่ะ เราจะกำจัด ข้างนอกออกด้วยนะคะเพราะว่าฉีดแล้วมันตายวันหลังก็ไม่ได้บินมาเข้าคอกวัวของเราค่ะพี่น้องค่ะส่วนข้างในที่มันเข้าไปเราก็จัดการ ออกให้หมดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะวิธีง่ายๆค่ะ ก็ลองทำดูนะคะพี่น้องค่ะ ได้ผลจริงค่ะทดลองแล้วนะคะ อ่าตัวนี้ก็เป็นหัวหน้างานแนะนำมาค่ะก็ขอขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปดูติดตามผลกันตอนเช้าค่ะค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเช้าแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันค่ะว่าตอนเช้า ยุงที่เราเห็น ตอนที่เราฉีดยาฆ่านะคะมันยังเหลืออยู่ไหมนะคะ นี่ค่ะพี่น้องมันยังอยู่ที่เดิมค่ะ นี่ค่ะ มันยังเกาะติดแน่นอยู่ที่เดิมนะคะ อ่าก็พิสูจน์ให้เราเห็นว่าการกำจัดยุงวิธีนี้นะคะได้ผลจริงนะคะ ยุงตายเรียบเลยค่ะพี่น้องนี่ ยุงตายนะคะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ไม่ใช่แค่สลบหรือว่าแค่เปียกน้ำนะคะ นี่ โอเคนะคะพี่น้องคะสำหรับการฉีดพ่นนะคะ อ่า เวลาพี่น้อง ทำ คอกวัวนะคะหรือว่ากางมุ้งให้วัวเก๋แนะนำว่า อ่าให้พี่น้องนะคะเถิบ ขยับนะคะตาข่ายออกมา ให้ห่างจากคอกวัวนิดนึงนะคะ เพื่อให้ อ่าเกิดความปลอดภัยเวลาฉีดพ่น ฆ่ายุงฆ่าแมลงค่ะพี่น้องนี่ค่ะถ้าเรากางมุ้ง ติดชิดกับ คอกตรงนี้นะคะวัวมันจะยื่นปากออกมาแล้วก็มาเลีย ยาฆ่าหรือว่า น้ำยาที่เราฉีดนะคะซึ่งมันก็อาจจะเป็นอันตรายกับน้องวัวได้ฉะนั้นวันนี้ค่ะเก๋ก็แนะนำว่าเวลากางมุ้งให้พี่น้องขยับออกมาจากนิดนึงนะคะ ขยับออกมาให้ห่างจากคอกวัวแบบนี้ค่ะมันจะทำให้คอกวัวปลอดภัยนะคะ อ่าไม่ใช่มันจะทำให้การกำจัดยุงกำจัดแมลงง่ายขึ้น วัวของเราก็จะปลอดภัยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าปลอดภัยจริงไหมนะคะ นี่หลังจากที่เราฉีดพ่นฆ่าแมลงไปเรียบร้อยเมื่อวาน เช้าวันนี้นะคะเด็กๆก็ยังสุขภาพดีนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรค่ะ นี่นะคะก็ยังกินหญ้าได้ปกติทุกตัว นี่นะคะนี่มันว่าจะเป็นวัวท้องนะคะอันนี้รอคลอด รอคลอดก็ปกติค่ะ นี่นะคะก็กินหญ้าปกติแข็งแรงดี น้ำนมก็มาเต็มนะคะ อันนี้ใกล้คลอดแล้วท้อง เค เอฟ สามสิบเอ็ด ค่ะ นี่ค่ะก็ปกตินะคะ ตัวอื่นๆก็ปกติค่ะพี่น้อง นี่นะคะก็กินหญ้าปกติไม่อันตราย อะไรนะคะ นี่ค่ะก็ขอแนะนำนะคะฝากไว้ค่ะเวลากางมุ้งให้น้องวัวนะคะก็ขอให้ยื่นออกมา จากรางหญ้าหรือว่าจากคอก นิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยและก็ความง่ายความสะดวก ในการกำจัด แมลงนะคะกำจัดยุงค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องคะอันนี้ก็ตายเรียบนะคะนี่ เป็นดำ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 อยู่ข้างนอกนะคะเราฉีดพ่นด้านนอกด้วยฉีดพ่นทั้งด้านนอกด้านในนะคะ แต่วัวของเราก็ปลอดภัยค่ะ ยังดื้อนะคะเห็นไหมคะ ยังดื้อหยอกล้อได้ปกตินะคะสดใส นี่ค่ะ นี่นะคะพี่น้องคะ โอเคค่ะวันนี้ค่ะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะ โอ้ยเจ้าวัวมันชอบเลียค่ะพี่น้องอันนี้เป็นลูกกระทบค่ะ สายหูนะคะเก๋เอามาปรับโครงสร้าง จะเอามา อ่า บามันมาทับนะคะ ผสมบามัน เพื่อปรับโครงสร้างให้สูงใหญ่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นสัตว์ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากวิธีกำจัดยุงให้น้องวัวนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ หยิบมาฝากกันค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ พาชม เด็กๆที่คอกค่ะ ปลอดภัยดีทุกตัว ปลอดภัยปลอดโรคไร้ยุงไร้แมลงรบกวนค่ะ กินอิ่มนอนอุ่นนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ